ช่วงที่สองครับกับรายการครบเครื่องเรื่องชาวบ้านนะครับกับประเด็นความเสี่ยงและยุทธศาสตร์การบริหารจัดการน้ำนะครับโดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธนวัฒน์ จารุพงษ์สกุลนะครับเชิญท่านเลยครับเพราะว่าข้อมูลตรงนี้เยอะมาก
เยอะมาก
เชิญ
ครับ
ก็คือกยนเนี่ยเอายอดน้ำ
ครับ
ที่ทำความเสียหายให้กับภาคกลางเนี่ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันล้านเนี่ยนะเอามาเป็นตัวตั้งขอขอสไลด์เลยนะฮะ
ฮะ ครับ
คือเขาก็จำลองว่าถ้าเกิดน้ำที่นครสวรรค์เนี่ยยอดน้ำอยู่ประมาณ สามพันหกร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ยจะไม่ไม่ให้เกิดความเสียหายก็คือบริหารจัดการได้
ครับ
นะครับขออนุญาตภาพต่อไปครับอันนี้คือเป็นภาพจำลองของน้ำท่วมปีห้าสี่นะครับยอดน้ำที่นครสวรรค์เนี่ย สี่พันหกร้อย
ครับก็
ภาพต่อไปนะฮะ
รูปตะกี้จะเป็น สามพัน กว่าใช่ไหมฮะ
สามพันกว่าคือคือหมายความว่าบริหารจัดการได้แต่ปีห้าสี่ที่บริหารจัดการไม่ได้เพราะว่ามันมากกว่า
ครับ
สามพัน
น้ำมันเกินปริมาณ
ก็จะเป็น สี่พันหกร้อย
เกินไปสี่พันหกร้อยตัว
ครับ
ครับผม
สี่พันหกร้อย เนี่ยจะต้องมีน้ำที่ทำความเสียหายให้กับภาคกลางตอนล่าง
ครับ
นะครับขออนุญาตภาพต่อไปเลยครับอันนี้เขาก็เลยมาคิดว่าเอายอดน้ำที่ทำความเสียหายกับปีห้าสี่เนี่ย
ครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านเนี่ยเอามาตัวตั้งเสร็จแล้วก็คิดแผนงานว่าเป็นแผนงานฟื้นฟูและอนุรักษ์ป่าต้นน้ำ โดยที่มีการปลูกป่าตั้งไว้แต่ว่าตั้งทำฝายแมวทำอะไรนะหมื่นล้าน
ครับ
แล้วก็ทำอ่างเก็บน้ำซึ่งเป็นโครงการเก่าของกรมชลประทานทั้งหมดเนี่ยสี่ร้อยกว่าแห่ง
ครับ
ครับ
แล้วก็ใช้งบงบประมาณ ห้าหมื่น ล้านตัวนี้เนี่ยแผนแผนแผนงานแรกเนี่ยเขาก็พบว่าสามารถจะลดน้ำไปได้ประมาณสัก หกพันเจ็ดร้อย ล้าน
ครับ
นะครับแล้วก็ก็เป็นเป็นแผนงานที่สองก็คือน้ำส่วนหนึ่งก็จะไปขังอยู่ตามแก้มลิง
ครับ
ที่เรียกว่าแผนพื้นที่รับน้ำนอง
ครับ
ตัวนี้เขาก็วางไว้ที่สองล้านไร่สองล้านไร่นี่ใช้เงินประมาณ หกหมื่น ล้าน
ครับ
อืม
สามารถลดยอดน้ำไปได้ประมาณ สองพันแปดร้อย
ครับ
เขาก็บวกลบกันก็คือใช้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ลบด้วย หกพันเจ็ดร้อย ลบด้วย สองพันแปดร้อย ก็จะเหลือน้ำอยู่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ล้าน
ครับ
ครับ
เจ็ดพันห้าร้อย ล้านก็เลยคิดแผนว่าจะต้องมีทางผันน้ำทางตะวันตก หนึ่งพัน ทางผันน้ำทางตะวันออก
ตะวันออก
หนึ่งพัน
ครับ
รวมทั้งใช้วงแหวนรอบนอกเนี่ยอีกห้าร้อยก็เป็น สองหมื่นสองพันห้าร้อย
ครับ
สองพันห้าร้อย เนี่ยนะฮะลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ยต้องใช้เวลาสามสิบห้าวันที่จะระบายน้ำออกไปได้
ครับ
เขาก็พบว่าโอ้ถ้าใช้แผนอย่างเงี้ยคือพูดง่ายคือเอาน้ำอยู่ นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย ผมขออนุญาตภาพต่อไปนะฮะภาพต่อไปนี่จะเป็นภาพซึ่งหมายว่ากยนคิดไว้ตอนแรกเนี่ยนะฮะ เป็นแปดแผนแล้วใช้ สามแสนล้านแล้วก็อีกสิบเจ็ดลุ่มน้ำเนี่ยใช้ สี่หมื่น แล้วกันไว้งบกลางสำหรับกยอนี่อีกหมื่นล้าน
ครับ
พอหลังจากนั้นเนี่ยกบอเข้ามาทำงานเนี่ยก็อนุมัติเบื้องต้นไป สามหมื่น ล้านไปแล้วที่เมื่อกี้ที่ผมพูดในงบสีน้ำเงิน
ใช่ครับอาจารย์
ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ตั้งอีกสิบโมดูลที่กำลังประมูลที่ประมูลไปแล้วนะที่ได้ สี่ห้าบริษัทอีกประมาณ
ครับ
สองแสนเก้าหมื่น ล้าน
ครับ
รวมทั้ง A เอ ศูนย์ บี ศูนย์ อีกหมื่นล้านนะครับแล้วก็สำรองกยนไว้อีกประมาณหมื่นล้าน
ครับ
ส่วนเงินที่เหลือก็จะใช้จ้างบริษัทที่ปรึกษาอีก แปดพัน ล้านภาพต่อไปเลยครับภาพต่อไปนี่จะเป็นภาพซึ่งหมายความว่า เป็นภาพของทั้งกยน.และกบอ.ที่เอามาประยุกต์ใช้ผมคงไม่ลงรายละเอียดขออนุญาตข้ามรูปไปเลยนะฮะ รูปต่อไปเนี่ยผมก็จะ ดูประสิทธิภาพของการแก้ไขบริหารจัดการน้ำทั้งสองด้านเปรียบเทียบกันภาพต่อไปเลยนะ
ขอภาพต่อไปด้วยครับ
คือทางทางขวามือเนี่ยเป็นเมื่อกี้ที่ผมอธิบาย
นะ
ของกยน.
ครับ
ครับ
ทางทางทางเมื่อกี้โทษทีทางซ้ายมือของของกยน.ทางขวามือนี่ของกบอ.
ทางซ้ายมือ ครับ
กบอ.เนี่ยเขาก็คิดยอดน้ำเหมือนเหมือนกยน.เหมือนกันก็คือเอา หมื่นเจ็ดพัน แต่ว่าแผนเขาก็คือปลูกป่าเนี่ย เอ ศูนย์ บี ศูนย์ ใช้หมื่นล้านเนี่ยนะก็ก็ส่วนหนึ่งฝายเนี่ยฝายกับอ่างเก็บน้ำเนี่ยเขาไม่สามารถสร้างได้สี่ร้อยกว่าแห่งเขาสร้างได้แค่สิบแปดแห่ง แล้วใช้เงิน ห้าหมื่น ล้านตัวนี้ลดลดยอดน้ำไปได้ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้าน หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ลูกบาศก์ล้านลูกบาศก์เมตรและแผนงานที่สองรับน้ำนองเนี่ยจากสองล้านไร่ก็เหลือหนึ่งล้านไร่แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ตอนบนแถวพิจิตรนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็ตัวนี้เนี่ยใช้งบประมาณ เก้าพัน กว่าล้านแต่ เป็นสิ่งที่น่าสังเกตก็คือยอดน้ำลดได้เยอะขึ้น จาก สองพันแปดร้อย เนี่ยกลายเป็น สามพันสองร้อย
ครับ
หมายหมายความว่าพื้นที่ลดลงเนี่ยหมายความว่าพื้นที่ที่เป็นแก้มลิงที่กบอ.ได้วางไว้เนี่ยจะต้องถูกน้ำท่วมเนี่ยมหาศาลผมว่าไม่ต่ำกว่าสามเมตรนะครับตัวนี้พอลดยอดน้ำเอา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ลบ หนึ่พันหกร้อย ลบ สามพันสองร้อย ก็เหลือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านโดยคร่าวๆนะฮะ
ครับ
ครับ
หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านเนี่ยกบอ.ได้วางทางผันน้ำทางตะวันออกไว้ หนึ่งพันสองร้อย ล้านแล้วก็ปรับปรุงทางผันน้ำทางตะวัน
ตะวันตก
ออกเนี่ยสามร้อยรวมกันแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ย ต้องใช้เวลา เก้าสิบสี่ วันที่จะ
ผันน้ำออก
ระบายน้ำ หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นสองพัน ล้าน ออกคือพูดง่ายๆคือ ถ้าสภาพของกบอ.เนี่ยคือแทบแก้ปัญหาน้ำท่วมไม่ได้
เก้าสิบวันที่สามเดือนเลย
น้ำท่วม ใช่ครับน้ำท่วมยังอยู่ในในภาคกลางอยู่สามเดือน นะครับคือคือพูดง่ายคือตอนกยน.คิดเนี่ยคิดว่าโอเอาอยู่สามสิบห้าวัน
ครับ
พอตอนมาทำจริงๆเนี่ยกลายเป็นสามเดือนซึ่ง้
โอ
ไม่ได้แก้ปัญหาน้
น้ำเน่าแล้วฮะ
น้ำเน่าพอดี
ำตัวนี้ก็เลยเป็นปัญหาซึ่งหมายความว่าเราก็ตั้ง
ขอภาพต่อไปครับ
ตั้งข้อสังเกตว่าภาพต่อไปว่าทำไมเขาเอาน้ำท่วมปีห้าสี่มาเป็นตัวตั้งทั้งๆที่ไม่ใช่เป็นน้ำท่วมที่ใหญ่ที่สุดนะครับเราก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าน่าจะเป็นการที่วางมาตรฐานของน้ำเนี่ยตัวเล็กเกินไป ส่วนความเสี่ยงที่สามนี้ก็คือ เราก็ตั้งสังเกตว่าความเชื่อมโยงของโครงการต่างๆโดยเฉพาะโมดูลที่ได้ทำไว้สำหรับไอ้หลังน้ำท่วมที่ใช้งบแสนสองเนี่ยนะฮะ กับไอ้ที่กำลังจะทำสามแสนห้าเนี่ยมันเชื่อมโยงกันไหม จริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะต้องมีการทำแบบจำลองไหมก่อนที่จะตัดสินใจขออนุญาตภาพต่อไปนะฮะภาพต่อไปเนี่ยจะเป็นภาพเกี่ยวกับเรื่องของแผนงานของกบอ.ที่คิดไว้ทั้งสิบโมดูลเราก็มาดูนะว่าทำอะไรบ้างตัวนี้นะฮะ แล้วก็ภาพต่อไปเลยนะฮะ เราก็มีการภาพต่อไปเลยครับเป็นแบบจำลองของที่เราเอามารันว่าน้ำท่วมปีห้าสี่เนี่ยนะครับโดยของใจกล้าเนี่ยเขาเพราะว่าน้ำท่วมปีห้าสี่เนี่ยยอดน้ำที่นครสวรรค์เนี่ยอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย
เดี๋ยวผมขอภาพต่อไปนิดนึงอ่าภาพนี้ครับ
แล้วก็น้ำที่กรุงเทพมหานครท่านจำไว้เลยนะฮะประมาณสามพันแปดร้อย
ครับ
รูปรูปรูปกลางใช่ไหมครับ
รูปกลางครับคือพูดง่ายคือน้ำท่วมปีห้าสี่เนี่ยเกิดจากคันแตกเยอะแยะเลยแล้วก็สภาพน้ำท่วมเนี่ยน้ำที่นครสวรรค์เนี่ย สี่พันแปดร้อย แต่น้ำที่กรุงเทพเนี่ย สามพันแปดร้อย
อ่าฮะ
ใกล้เคียงกันเลยฮะ
ไม่ สี่พันแปดร้อย กับ สามพันแปดร้อย
นี่เยอะนะต่างกันเยอะนะ
นะครับต่างกันประมาณ
พัน
หนึ่ง
หนึ่ง
กว่า
พัน
พัน นะครับตัวนี้ก็เป็นสภาพนั้นนะฮะ สภาพ รูปถัดไปนะรูปรูปต่อไปเลยครับรูปต่อไปเนี่ย เป็นผลซึ่งหมายความว่าหลังจากที่เราทำแก้ไขปัญหาที่ใช้งบ หนึ่งจุดสอง แสนล้านสิ่งที่เราได้มาก็คือคันใหญ่ขึ้นทั้งตะวันตกตะวันออกตัวนี้ไปบล็อกน้ำพอบล็อกน้ำเนี่ยถ้าเราจำลองว่าถ้าวันนี้เนี่ยน้ำมาเท่าปีห้าสี่เนี่ย สี่พันแปดร้อย ที่นครสวรรค์เนี่ยกรุงเทพมหานครจะกลายเป็น สี่พันสามร้อย ก็คือหนักขึ้น
อืม
นะครับก็คือพูดง่ายๆคือตอนนี้ถ้าไม่ทำอะไรเลยนะสภาพปัจจุบันเนี่ยน้ำท่วมหนักขึ้น
เพราะไม่มี
คือ เพราะว่าเราไปทำคัน
รอบล้อมล้อมล้อมเมืองไว้
รอบไว้ บีบน้ำไม่ให้น้ำผ่าน
นั้น
ครับ
งั้นตัวนี้ก็คือกรุงเทพมหานครเนี่ยจะเจอปัญหาน้ำท่วมนี้หนักมาก
จุดขังน้ำเลย
แล้วก็โดยเฉพาะว่าทุ่งตะวันตกแถวบางบัวทองแถวอะไรเนี่ยถ้าคันเอาไม่อยู่นะฮะ
ครับ
จะหนักเลยและอีกส่วนนึงก็คือแถวนครชัยศรีแถวอะไรภาคตะวันออก ที่ที่ไม่ที่อยู่นอกคันเนี่ย
ครับ
ที่ไม่เคยถูกน้ำท่วมเนี่ยจะถูกน้ำท่วมหนักนะครับอันนี้คือเป็นภาพที่หมายความว่าในสภาพปัจจุบัน
อืม
ครับ
นั้นขออนุญาตภาพต่อไปภาพต่อไปเนี่ยคือเป็นภาพซึ่งหมายความว่าเราจำจำลองแบบจำลองว่าถ้าสิบโมดูลของกบนี่ทำสำเร็จ
ครับ
อะไรจะเกิดขึ้น ก็จะพบว่าถ้าน้ำท่วมมาเท่ากับปีห้าสี่เนี่ยยอดน้ำที่นครสวรรค์ สี่พันแปดร้อย น้ำที่กรุงเทพจะเหลือ สามพันหกร้อย ก็คือพูดง่ายๆคือถ้าเปรียบเทียบกับภาพแรกเลยเนี่ย
ครับ
มันต่างกันแค่ สองพัน
ครับ
คือพูดง่ายๆคือเราลงทุนไปทั้งหมดเนี่ยนะ เกือบเกือบ
เป็นแสนล้านได้ฮะ
แปดแสนล้านเนี่ยเราลดน้ำไปได้แค่
อืม
สองพัน คือพูดง่ายประสิทธิภาพของการลดน้ำท่วมเนี่ย น้อยมากๆนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นความเสี่ยงที่อันที่สามที่เราตั้งข้อสังเกต
ครับ ครับ
ขออนุญาตนิดนึงตรงที่ว่า <coughs> ตรงนี้อาจารย์มีมีข้อคิดยังไงที่มองการสร้างโมเดลขนาดนี้แล้วมันใช้ได้ไม่มากเลยเป็นเงินเป็นแปดแสนล้านที่เยอะมากนะ
ก็เป็นความเสี่ยงของประเทศว่าเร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 าวางมาตรฐานของน้ำโดยที่เราได้เขาเรียกอะไรนะการป้องกันน้ำเนี่ยได้น้อยมากซึ่งอันนี้เป็นความเสี่ยงมากแต่ทำให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจผิด
ครับ อืม ครับ
เข้าใจผิดงั้นขออนุญาตความเสี่ยงอันที่สี่นะฮะ
ครับ
รูปต่อไปเลยครับรูปต่อไปนี่เป็นความเสี่ยง ก่อนหน้านี้ครับเป็นความเสี่ยงอันที่สี่ก็คือ ไอการที่เราทำคันเนี่ยที่เราหลังจากที่เราได้งบประมาณทำหลังน้ำท่วมไปเนี่ยเราทำคันทั้งภาคตะวันออกคือพูดง่ายๆคือคันใหญ่ขึ้นเนี่ย
ครับ
ครับ
มันทำให้คนเข้าใจผิดคิดว่าคนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยจะปลอดจากน้ำท่วม
อืม
แต่จริงถ้าน้ำท่วมมาใหญ่ กว่าน้ำท่วมปีห้าสี่เนี่ยมาเท่าสมัยรัชกาลที่สามทุกคนถูกท่วมหนักเลย
ครับ
สิ่งที่เราสงสัยแล้วเราจะเป็นห่วงมากก็คือคันต่างๆเหล่านี้แล้วอีกสิ่งหนึ่งก็คือกรุงเทพมหานครเนี่ยการระบายน้ำแค่หกสิบมิล แล้วจริงแล้วเนี่ยกรุงเทพมหานครมันไม่ได้ปลอดเรื่องของพายุ ขออนุญาตภาพต่อไปครับภาพต่อไป
อืม มันมีผลเรื่องของน้ำทะเลดันด้วยเนี่ย
ครับ ภาพต่อไปเลยฮะภาพต่อไปนี่ผมจะยกตัวอย่างเช่น
ครับ
ประเทศไทยตอนนี้เราทำเหมือนนิวออร์ลีนก่อนที่มีแคทเธอรีนามา
ครับ
ครับ
มีการทำคันเหมือนกันเลยครับเหมือนกับที่เราทำปัจจุบันนี้เลยนะฮะ
อืม
ภาพตรงกลางใช่ไหม
แล้ว ภาพตรงกลางข้างบนนี่ฮะ
ครับ
แล้วก็คันก็เหมือนกันเลยนะมันเหมือนกับกระทะครับเวลา
ครับ
พายุมาเนี่ยมันเป็นตัวรองรองน้ำอยู่
ขออนุญาตอาจารย์ฮะตัวรูปที่เป็นรูปคันนี่คือเส้นสีน้ำตาลใช่ไหมฮะ
ทั้งสีน้ำตาลสีเขียวสีน้ำเขียวนี่ก็คือเป็นเป็นเป็นคันป้องกันน้ำที่อยู่ริมริมแม่น้ำมิสซิสซิปปี
ครับ
อันนี้คันเหล่านี้ก็คือคันรอบนอก
อ๋อครับ
คือคล้ายๆกับของกรุงเทพที่ทำอยู่
ก็คือตามทฤษฎีของกรุงเทพที่ทำอยู่ตอนนี้ครับ
ใช่ก็เหมือนเลย แล้วจุดแดงๆเหล่านี้เนี่ยเป็นจุดที่หมายความว่ามีคนเสียชีวิตเยอะตอนแคทเธอรีนามา
ครับ
นะครับภาพต่อไปเลยครับภาพต่อไปเนี่ยทางขวามือเนี่ยเป็นภาพจำลองของแคทเธอรีนาที่ผ่าน แล้วจะเห็นว่าคันมันแตกก็คือพูดง่ายคือน้ำมันขังอยู่ข้างในนั่นต้องแตกออกไปข้างนอกนะครับอันนี้ก็คือความเสียหาย
ครับ อืม
แต่นี่คือปัญหาก็คือกรุงเทพมหานครไม่ได้ปลอดพายุ
ครับ
ภาพบนนี้
เดี๋ยวผมขอดูภาพต่อไปครับ
ภาพต่อไปเลยนะครับ ภาพต่อไปเนี่ย พายุในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า มีพายุเวผ่านเข้ามา
ครับ
ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เนี่ยน้ำท่วมหนักกรุงเทพเลยนะ
ครับ
ครับ
คือคือถ้าปัจจุบันถ้าเรามีคันเยอะขนาดนี้ถ้าน้ำถ้าพายุมาเหมือนปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เนี่ย
ครับ
มันจะเหมือนกับนิวออร์ลีนเลย
อืม
อืม
สิ่งที่เราเป็นห่วงก็คือมันเป็นกับดักนะฮะที่ที่เป็นกับดักที่น่ากลัวมาก เป็นกับดักที่หมายหมายความว่าเป็นน่าเป็นห่วงภาพต่อไปเลยครับภาพต่อไปเนี่ยเป็นความเสี่ยงอันที่ห้าก็คือการจัดการน้ำที่เรามุ่งน้ำออกออกทะเลเนี่ย
ครับ
มันเป็นการซึ่งหมายความว่ามันไปส่งผลให้ระบบนิเวศเนี่ยทำความเสียหาย น้ำท่วมปีห้าสี่เนี่ยเราระบายน้ำเนี่ยเยอะมาก
ใช่ใช่
ชายฝั่งเนี่ยสัตว์น้ำตายหมดเลยเสียหายมากเลยนะ
เพราะน้ำมันเน่าออกไปเยอะ
ตัวนี้ตัวนี้มีความเสี่ยงมากขออนุญาตภาพต่อไปนะครับ
ครับ
<coughs> เราก็พบว่า โชคดีนะฮะที่หมายความว่ากยนเนี่ยตั้งไว้ตอนนั้นกะจะระบายน้ำเนี่ยทำทางขันน้ำตะวันตกตะวันออกเนี่ย สองพันห้าร้อย
ครับ
ดีที่กบอหยิบมาแค่ หนึ่งพันห้าร้อย
ครับ
ครับ
ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยขออนุญาตภาพต่อไปนะฮะ ขออนุญาตภาพต่อไปเลยครับภาพภาพถัดไปเลยครับข้ามไปเลยครับ อันนี้เป็นแบบจำลองอีกภาพหนึ่งฮะเป็นแบบจำลองน้ำท่วมปีห้าสี่นะครับน้ำท่วมปีห้าสี่เนี่ยฟูมน้ำจืด
ขออีกภาพหนึ่งครับขออีกภาพหนึ่งครับถัดไปครับ
ภาพน้ำจืดนะฮะที่ลงมาสู่ทะเลในในในน้ำท่วมปีห้าสี่เห็นว่า
ครับ
ไอ้น้ำจืดนี่ลงมาเยอะเลยนะครับ
สีน้ำเงินใช่ไหมหรือ
สีน้ำตัวสีขาวๆนี่คือน้ำคือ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 น้ำจืด
ครับ
ตัวสีขาวนี่คือน้ำจืดใช่ไหมฮะ
ภาพ ครับน้ำจืดในน้ำจืดในฟูมน้ำจืดนะฮะ
ครับ ครับ
ครับ
แล้วภาพต่อไปก็เป็นความเสียหายซึ่งหมายความว่า น้ำท่วมปีห้าสี่ที่เราระบายที่ยังไม่มีทางผันน้ำตะวันตกตะวันออก
ขอสไลด์ สไลด์กับถอดเอ่อต่อไปครับ
นะครับไม่มีทางผันน้ำตะวันตกตะวันออกเนี่ยความเสียหายกุ้งหอยปูปลาน้ำเน่าหนักเลย ขนาดแค่ปีปีห้าสี่เราระบาย
อืม
สามพันหก
ครับ
นะครับ สามพันหกร้อย ก็คือพูดง่ายคือมากกว่าธรรมชาติ หนึ่งพัน นะครับ
ที่เราเห็นตรงกลางเรืองแสงสีขาวๆฟ้าๆนั่นคือน้ำจืดลงทะเล
น้ำจืด น้ำจืดลงทะเล
ก็เลยทำให้เกิดนิเวศตัวนั้นเปลี่ยนแปลง
ความเสียหาย ใช่
พูดง่ายๆว่าระบบนิเวศเสียหมดเลย
ใช่
ครับ
ครับผม
ทีนี้ความเสี่ยงอันอันนี้ก็คือ ผมตั้งข้อสังเกตว่า เราบริหารจัดการก็คือหมายความว่าเราเจอน้ำท่วมเรากลัวน้ำท่วมพยายามระบายน้ำท่วมให้เร็วที่สุดตัวนี้เป็นความเสี่ยงสำหรับประเทศเพราะว่า
ครับ
ครับ
ปรากฏการณ์ของบ้าของของโลกนี้ก็คือปรากฏการณ์เอลนิโนลานิญาคือคือเหมือนกับพระเจ้าเนี่ยท่านประทานน้ำมาให้ไว้ก่อน
ครับ
เตรียมสำหรับภัยแล้งในอนาคต
ครับ
ดังนั้นถ้าเราเจอน้ำท่วมปุ๊บเรากลัวน้ำท่วมระบายให้เร็วที่สุดเนี่ย นอกจากจะเสียน้ำซึ่งแล้วเนี่ยความเสียหายกับชายฝั่งแล้วเนี่ย ทรัพยากรน้ำเนี่ยที่หมายความว่าควรจะเก็บไว้สำหรับตัว หมายความว่าเก็บไว้ใช้เนี่ย
ควรจะเก็บไว้ใช้งาน
มันไม่ได้ใช้
ครับ
ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเราพบว่าน้ำท่วมปีสี่เก้าหรือน้ำท่วมปีสองหกเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเราระบายน้ำเข้าทุ่ง
ครับ
จะสังเกตว่าน้ำท่วมหลังจากน้ำท่วมใหญ่ๆเนี่ยประเทศไทยผลิตข้าวได้มากขึ้น
ฮะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าการวางแผนประเทศซึ่งหมายความว่าตั้งใจที่หมายความว่าพอเจอน้ำท่วมระบายน้ำให้เร็วที่สุดลงสู่ทะเลเนี่ย
ครับ
ครับ
ตัวนี้จะมีผลกระทบต่อเรื่องของ ปริมาณน้ำที่จะใช้
ครับ
ครับ
โดยเฉพาะใช้ปลูกข้าวเนี่ยจะหายไปหมดเลย
อืม
ครับโดยเฉพาะตัวนี้ขอข้ามไปเลยนะฮะ
อืม อ่าเดี๋ยวขอดู
ครับขอสไลด์เลยครับ
ครับ
ความเสี่ยงที่หกนะฮะไปความเสี่ยงที่หกเลยนะครับ
ขออนุญาตความเสี่ยงที่หกนะครับ
ครับ
ก็คือมันก็เป็นความเสี่ยงที่ห้านะความเสี่ยงที่หกก็คือประเทศไทยเนี่ย เอ่อเราพบว่าห้าสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเราให้ความสำคัญต่อการบริหารจัดการน้ำโดยใช้ มาตรการในการที่หมายความสร้างโครงสร้างบังคับน้ำ
ครับ
นะครับก็คือพูดง่ายคือใช้สิ่งก่อสร้างเป็นหลัก
ครับ
ก็คือยังยังให้ความสำคัญต่อการบริหารจัดการที่แบบไม่ใช้โครงสร้างเนี่ยน้อยมาก
ครับ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือพูดง่ายๆก็คือ เอ่อถ้าตามทฤษฎีแล้วภาพต่อไปนะฮะ ภาพ <coughs> การป้องกันน้ำท่วมแบบสีเหลืองๆที่ใช้โครงสร้างเนี่ยมันมีข้อจำกัดมันป้องกันน้ำท่วมตัวใหญ่ๆไม่ได้
ครับ อืม
อ๋อครับผม
ส่วนไอ้ป้องกันที่ไม่ใช้โครงสร้างไอ้ก้อนสีเหลืองๆสีชมพูเนี่ย
ครับ
ปกติในต่างประเทศเนี่ยเขาใช้ป้องกันน้ำท่วมตัวใหญ่ๆ
ครับ
แต่ทางที่ดีเนี่ยขอภาพต่อไปนะ ถ้าจะป้องกันน้ำท่วมตัวใหญ่ๆสมัยรัชกาลที่สามเนี่ยต้องใช้ทั้งโครงสร้างและไม่ใช้โครงสร้างเนี่ยไปด้วยกัน คือพูดง่ายๆคือ ไอ้การป้องกันที่ใช้โครงสร้างเนี่ยมันมีข้อจำกัดก็คือเราไม่สามารถจะสร้างใหญ่โต
อืม
สิบเมตรอะไรได้
ครับ
ครับ
แต่เราอาจจะต้องใช้มาตรการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมที่ไม่ใช้โครงสร้างที่หมายความว่าเอาน้ำเข้าทุ่งเอาน้ำหรือทางแง่กฎหมายเข้ามาในช่วยกันนะครับ
ครับ
รูปต่อไปถัดไปเลยนะฮะอันนี้เป็นภาพ <coughs> รูปต่อไปเนี่ยจะเป็นภาพซึ่ง น้ำท่วมย้อนกลับไปถึงรัชกาลที่สาม
ครับ
ไอ้จุดแดงๆเหล่านี้เป็นจุดที่หมายความว่าน้ำท่วมตั้งแต่ปีตั้งแต่รัชกาลที่สามเราพบว่า ตั้งแต่รัชกาลที่สี่มาถึงรัชกาลที่ รัชกาลที่ห้านะฮะจนถึงรัชกาลที่แปดเนี่ยประเทศไทยมีการขุดคลองสมัยก่อนเนี่ยเรามีทุ่งน้ำอยู่เยอะ
ใช่
ครับ
เรามีการขุดคลองพวกคลองเปรมประชากรคลองต่างๆเหล่านี้เนี่ยเพื่อจะระบายน้ำในทุ่งเนี่ยให้น้ำแห้งเพื่อจะเป็นพื้นที่ที่ปลูกข้าว
กระจายออกไป ครับ
ครับ
การพัฒนาโดยการที่เราใช้โครงสร้างก็คือขุดคลองเนี่ยมันสามารถจะลดน้ำตัวเล็กๆก็คือสองปีห้าปีไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่เราพบว่าหลัง ในช่วงรัชกาลที่แปดเนี่ย เราเจอน้ำท่วมใหญ่ก็คือปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ถ้าจำได้เหมือนในดูในทีวีจำได้ไหมฮะ
ครับ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยประเทศไทยก็ตั้งใจจะแก้ไขปัญหาน้ำท่วมโดยวางแผนว่าจะสร้างเขื่อนใหญ่แต่ตอนนั้นก็คือสภาพของการเมืองเราไม่ดี
อืม ครับ
ครับ
รัฐบาลก็เลยหยุด ลงทุนก็คือสร้างเขื่อนเรามาเจอน้ำท่วมอีกทีปี
อืม
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ที่เจอพายุเข้า
ครับ
พอหลังจากนั้นเนี่ย เสถียรภาพการเมืองดีขึ้นเราก็มีการสร้างเขื่อนตัวแรกเนี่ยปี
ครับ
สองพันห้าร้อย เขื่อนเจ้าพระยา
อืม
ครับ
แล้วสร้างอีกทีก็คือปี สองพันห้าร้อยเจ็ด เขื่อนภูมิพล
ผลผล
แล้วก็สิริกิติ์เนี่ยปี สองพันห้าร้อยสิบสี่
ครับ
พอหลังจากสร้างสามเขื่อนเนี่ยเราพบว่าทำให้น้ำท่วมเนี่ยนะฮะ ตัวเล็กๆเนี่ยสองปีห้าปีเนี่ยลดไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วน้ำน้ำท่วมตัวกลางๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
ตัวตัวตัวสิบห้าปีเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
น้ำท่วม ยี่สิบห้า ปีเนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อืม
พอหลังน้ำท่วมปีสามแปดเนี่ย เราพบว่าคันพระราชดำริเนี่ยเราสร้างไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก
ครับ
ครับ
แล้วปีสามสามเนี่ยกรุงเทพรอด
ครับ
อืม
ปีสี่เก้ารอดปีสามแปดรอด
ครับ
ตอนนี้เมืองต่างๆอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีแม้กระทั่งนครสวรรค์ก็เห็นกรุงเทพมหานครทำคันแล้วรอดแต่นี่ทำกันใหญ่เลย
ครับ
ทำมั่ง
พอทำคันเยอะแยะเนี่ยหลังปีสามแปดเราพบว่า มีการทำเยอะแยะแล้วก็น้ำท่วมหลังปีสามแปดเราพบว่าน้ำท่วมตัวกลางๆเนี่ยโดยเฉพาะยี่สิบห้าปีเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำท่วมห้าสิบปีเนี่ยเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นผลกระทบต่อการที่เรา
มันปริมาณเพิ่มเยอะมาก
ไปกักน้ำไว้
ไม่ใช่ใช้โครงสร้างป้องกันน้ำท่วมโดยที่ใช้โครงสร้างเป็นหลักเนี่ยมันมีผลสะท้อนกลับ
ไปทำ
อื
มา
อืม
ก็คือ
ม
มันในในในศัพท์วิชาการเราเรียกว่า over structuring
ครับ
ก็คือเราใช้โครงสร้างมากเกินไป
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นความเสี่ยงที่หมายความว่าในอนาคตนะฮะ
อืม
<coughs> ภาพคือก็คือเป็นความเสี่ยงมากขออนุญาตเป็นความเสี่ยงที่เจ็ดเลยนะ
ครับ ครับความเสี่ยงที่เจ็ดนะฮะ
ความเสี่ยงที่เจ็ดก็คือผลกระทบของโครงการแก้ไขปัญหาในระยะเร่งด่วนเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันส่งผลให้คนเข้าใจผิด คิดว่า ไอ้ตัวคันป้องกันน้ำเนี่ยที่เราสร้างทั้งตะวันตกตะวันออกเนี่ย
ครับ
มันมีความปลอดภัย
ครับ
คนถึงมาตั้งเป็นแบบชุมชนใหญ่โตมากขออนุญาตภาพต่อไปภาพต่อไปจะแสดง เกี่ยวกับชุมชนเมืองของกรุงเทพมหานครภาพบนที่สุดเนี่ยสมัยรัชกาลที่หนึ่งและกรุงเทพมหานครเนี่ยตอนแรกเนี่ยสองตารางกิโลเมตรณปัจจุบันเนี่ยประมาณเกือบเกือบสี่ร้อยตาราง
ภาพ
ก็คือ
กิโลเมตรภาพ
สุดท้ายใช่ไหมครับ
ดู
สุดท้าย
ดูเปรียบเทียบจากรูปแรกซ้ายมือนะครับนั่นคือสมัยรัชกาลที่หนึ่ง
ใช่ สมัยรัชกาลที่หนึ่ง นะครับแล้วย้อนมาถึงตอน
ครับ ขวามือสุดล่างสุด
ล่างสุดเนี่ย
ครับ
ตอนนี้กรุงเทพมหานครเกือบสี่ร้อยตารางกิโลเมตร
อืม
แล้วขออนุญาตภาพต่อไปเลยนะฮะ
ครับ
ภาพต่อไปเนี่ยมันทำให้คนเข้าใจผิดโดยเฉพาะคันสีดำๆท่านเห็นไหมฮะ
ครับ
คันนั่นคือคันพระราชดำริแล้วสีแดงๆก็คือชุมชนเมือง
ครับ
ชุมชนเมืองกรุงเทพเนี่ยขยายใหญ่โตมากหลังปีสองหก นะครับหลังจากที่มีคันคือมันปลอดภัยแต่ตอนนี้คือคันนี้ขยายไปฝั่งตะวันตกฝั่งตะวันออกเนี่ยทำให้คนเข้าใจผิด
ครับ
คิดว่าคนที่อยู่ตรงนี้มีความปลอดภัยตอนนี้เมืองก็จะอีกหน่อยเนี่ยทั้งฝั่งตะวันตกฝั่งตะวันออกก็จะเป็นเมืองหมดเลย
ปลอดภัย ตอนนี้ขยายถึงเส้นสีแดงแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
ตอนนี้ตอนนี้ถึงประมาณเส้นสีดำแล้ว
อาจารย์ สีดำ
แต่ว่าในอนาคตเนี่ยมันจะไปทั้งฝั่งตะวันตกฝั่งตะวันออก
อ๋อครับ
ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวซึ่งซึ่งซึ่งอันตรายมากนะฮะ
ครับ
ขออนุญาตภาพภาพต่อไปนะฮะ
ครับ
ก็จะเป็นภาพซึ่ง
ครับข้อต่อไปก็คือการวิเคราะห์ระบบบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของประเทศไทยในปัจจุบันนะครับผ่าน SWOT
เป็นเรื่องของการวิเคราะห์สวัสด
Analysis
นะครับ
นะครับ
ดูจุดแข็งจุดอ่อนดูอุปสรรคอะไรพวกนี้นะครับ
ก็ก็ในในหัวข้อต่อไปก็จะพูดถึงเรื่องของระบบการวิเคราะห์ระบบบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของประเทศไทย ในปัจจุบันที่ผ่านเรื่องของ SWOT Analysis เนี่ยเราก็จะมองในแง่ของจุดแข็งจุดอ่อนนะครับ
ครับ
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 จุดแข็งจุดอ่อนแล้วก็พบว่าประเทศไทยเนี่ยเรามีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านทรงเป็นป่าทางด้านน้ำ
ครับ
ท่านเองเนี่ยวางรากฐานการพัฒนาแหล่งน้ำและจากการจัดการทรัพยากรน้ำของประเทศไทยเนี่ยมามากกว่าหกสิบปี
ครับ
นะครับอันนี้คือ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 จุดเด่นเลยนะฮะ
ครับ
แต่จุดด้อยก็คือในทางตรงกันข้ามก็คือประเทศไทยเนี่ยเราไม่ยังไม่สามารถจะปฏิบัติตาม ตามพระราชดำริได้ครบถ้วนบริบูรณ์
ครับ
ดังนั้นเนี่ยหลายหลายหลายสิ่งหลายอย่างที่ท่านได้วางไว้อย่างเช่นแก้มลิงหรือฝายต้นน้ำเนี่ยเรายังทำไม่สำเร็จ
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นตัวที่หมายความเป็นจุดอ่อนของเรา
ครับ
นะครับจุดแข็งเนี่ยอีกอันก็คือตัวสีแดงนะประเทศไทยเนี่ยตั้งอยู่ใน ภูมิประเทศและภูมิอากาศที่เหมาะสม
ครับ
ทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีความเสี่ยงต่อพิบัติภัยถ้าเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านเราน้อยมาก
น้อยที่สุด
แต่ในทางตรงกันข้ามก็คือจุดอ่อนตัวนี้ก็เป็นจุดอ่อนเหมือนกันก็คือ
ครับ
ทำให้ประเทศทำให้คนของเราเนี่ยคือ มีความเข้าใจเรื่องน้ำเนี่ยกับพิบัติภัยน้อยมาก
ครับ
บางครั้งเนี่ยอาจจะให้ความสำคัญต่อเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำหรือกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยน้อยมาก
ครับ
ตลอดจนการที่ละเลยเรื่องกฎหมายคือไม่ทำตามกฎหมายอ่ะตัวนี้ก็เลยเป็นข้อเสีย
ครับ ครับ
นะครับ ข้อข้อดีจุดแข็งอีกตัวหนึ่งก็คือประเทศไทยเนี่ยมีหน่วยงานราชการที่มีความรู้ มีผู้เชี่ยวชาญทางด้านน้ำเยอะแยะเลยพิบัติ
ครับ
ครับ
ภัยเก่งๆแต่ข้อเสียก็คือหน่วยงานเนี่ยซึ่งมีเยอะเนี่ยนะครับแล้วก็มีการบริหารจัดการน้ำจำนวนมากเนี่ยบางครั้งก็เป็นอุปสรรคก็คือพูดง่ายคือไม่บูรณาการกันเราจะสังเกตง่ายๆก็คือ เอ่อ <coughs> มีน้ำท่วมแต่ละทีหรือมีพิบัติภัยแต่ละทีเนี่ย
ครับ
มีหลายหน่วยงานแข่งกันออกมาเตือนภัยมาอะไรเยอะแยะเลยซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวอุปสรรคมากนะครับ
ครับ
ขอสไลด์ต่อไปครับ
จุดแข็ง
ครับ
อีกอันหนึ่งนะฮะของของของการบริหารจัดการน้ำก็คือ มีการใช้เทคโนโลยีและระบบสารสนเทศที่ทันสมัยในการเชื่อมโยงข้อมูลนะครับแต่ในทางตรงกันข้ามก็คือรัฐบาลเนี่ยไม่สามารถที่จะสื่อสาร พิบัติภัยสู่ภาคประชาชนดังนั้นเนี่ยประสิทธิภาพของประชาชนที่มีความเชื่อมั่นต่อเรื่องของมาตรการของภาครัฐเนี่ยนะฮะก็เลยน้อย
ครับ
นะครับ
อันนี้คือการวิเคราะห์บริหารจัดการทรัพยากรน้ำแต่ละข้อเลยใช่ไหมทั้งจุดอ่อนแล้วก็จุดแข็ง
ครับ ครับครับ ครับตอนนี้จุดแข็งอีกตัวนึงก็คือรัฐบาลเนี่ย
นะครับ
มีณปัจจุบันเนี่ยเราพบว่ารัฐบาลเรารวยมีขีดความสามารถในการเสถียรภาพทางด้านการเงินดังนั้นเนี่ยเวลาเจอน้ำท่วมอะไรขึ้นมาเนี่ยสามารถที่จะใช้เงินได้นะครับที่หมายความว่าจัดการอะไรได้นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่หมายความว่าตัว
ครับ
<coughs> ตัวตัวแก้ไขปัญหาได้แต่ในทางตรงกันข้ามก็คือ เรามีเงินเรามีสตางค์เยอะแต่ว่าถ้าเราใช้แล้วแบบไม่มีประสิทธิภาพตัวนี้ก็จะเป็นดาบสองคมที่หมายความว่าเป็นจุดอ่อนด้วย
ครับ
นะครับ จุดแข็งอีกตัวหนึ่งก็คือประเทศไทยเนี่ย <coughs> มีระบบโครงสร้างพื้นฐานทางด้านชลประทานเนี่ยคือพูดง่ายๆคืออาจจะ ดีที่สุด ของโลกนะครับเป็นประเทศหนึ่งที่ดีมากอันหนึ่งแต่จุดเสียก็คือ
ครับ
ระบบโครงสร้างที่เราวางรากฐานไว้เป็นระบบชลประทานเนี่ยมันไม่สามารถจะป้องกันน้ำท่วมได้
ครับ
เราตอนนี้คือการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศมันเปลี่ยนได้ชัดเจนดังนั้นเนี่ย
อืม
เราอาจจะต้องปรับปรุง ระบบชลประทานบางส่วนเนี่ยให้เป็นระบบระบายน้ำท่วม
ครับ
นะครับก็คือเราใช้ระบบเดิมๆไม่ได้จะต้องมีการพัฒนา
ครับ
จุดแข็งอีกตัวนึงก็ประเทศไทยเนี่ยมีองค์กรเอกชนหรือแม้กระทั่งหลายหลายส่วนนะครับที่มีเขาเรียกอะไรนะมีจิตสาธารณะ
ครับ
เราเจอน้ำท่วมขึ้นมาอย่างคราวที่แล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
สามารถที่จะมาฟื้นฟูได้เร็วมาก
ครับ
แต่ข้อเสียก็คือน้ำท่วมปีห้าสี่เนี่ย รัฐเราเนี่ยใช้กลไก เรื่องขององค์กร ของภาคเอกชนน้อยมาก
ครับ
รัฐกลับไปเขาเรียกอะไรนะไปทำเองซึ่งถ้าเราใช้องค์กรเหล่านั้นเอามามาช่วยประโยชน์เนี่ยมันจะช่วยในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมของประเทศเนี่ยได้ดีมาก
อืม
ครับผมครับ
ครับ
นะฮะซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวซึ่ง จะช่วยได้เยอะนะฮะ
ครับผมครับ จริงๆปัญหาเรื่องน้ำผมว่าที่ผ่านมาในส่วนของภาครัฐเนี่ยก็คือเราไม่เคยมีแผนงานแล้วก็เราไม่เคยมีวางแผนกันว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงแล้วก็มีหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยพอเกิดวิกฤตขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดความสับสนแล้วก็เกิดมีการก็เรียก ทำงานกันแบบทุลักทุเล
คืออย่างนี้
คือคือผมว่าความหวังดีของแต่ละหน่วยงานนะที่จะเข้าไปช่วยแล้วก็เข้าไปแบบเอ้ยมีความตั้งใจที่จะแก้ไขปัญหาแต่เนื่องจากเราไม่มีแผนแล้วก็เราไม่มีอุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือพร้อมก็เลยเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้น
ใช่ สะท้อนให้เห็นเลยว่าการใช้งบต้อง
ครับ
มีความละเอียดอ่อนพอสมควรเชิญอาจารย์ต่อครับ
ครับ
ขออนุญาตมาที่ การวิเคราะห์ระบบบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของประเทศไทยในปัจจุบันผ่าน
ครับ
สวอต นะฮะ
ครับ
ในส่วนของ จุดอ่อนจุดแข็งแล้วก็สไลด์อีกสุดท้ายนะฮะก็คือขอขออนุญาตสไลด์ก่อนหน้านี้ครับเรื่องจุดอ่อนจุดแข็งสไลด์ที่สองนะฮะ
ครับ
เราก็จะพบว่าจุดอ่อนที่อันนึงก็คือการขยายตัวของชุมชนเมืองเนี่ยมันใหญ่มาก
ครับ
ดังนั้นเนี่ยยิ่งผังเมืองเราควบคุมไม่ได้เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นผล ในอนาคตก็คือถ้าจะเจอน้ำท่วมตัวใหญ่กว่านี้นะฮะ
ครับ
เราจะได้รับความเสียหายที่มากกว่านี้ ในชุดอนุกรรมาธิการที่เราได้วิเคราะห์ไว้นะฮะถ้าเกิด มีน้ำท่วมเท่ากับสมัยรัชกาลที่สามเนี่ยน้ำท่วมในอนาคตจะทำความเสียหายมากกว่าน้ำท่วมปีห้าสี่เนี่ยประมาณสามสิบเท่า
ครับ
ดังนั้นเนี่ยจุดอ่อนก็คือเรื่องผังเมืองเนี่ยจะเป็นส่วนที่สำคัญมาก
ครับ
ทีนี้มาเรื่องการวิเคราะห์เรื่องการบริหารจัดการน้ำเนี่ยในส่วนของโอกาสนะเราพบว่าโอกาสของการบริหารจัดการน้ำเนี่ยถ้าประชาชนเนี่ยมีการตื่นตัวแล้วก็มีการตระหนักวิบัติภัยตัวนี้นะคือโอกาสนะฮะ ส่วนโอกาสข้อที่สองก็คือข้อมูลสารสนเทศที่ได้รับการพัฒนาและเตรียมการประกอบการตัดสินใจในอนาคตตัวนี้ถ้าทำได้ดีเนี่ยจะช่วยได้มาก
ครับ
โอกาสอันที่สามก็คือประเทศไทยเนี่ยถ้ามีการวางแผนพัฒนาระบบเตือนภัยหรือจัดการพิบัติภัยที่ดีเนี่ยสามารถจะลดความเสียหายได้เยอะ โอกาสอีกอันก็คือถ้ารัฐบาลสามารถจะลงทุน แล้วก็สร้างเขาเรียกอะไรนะระบบบริหารจัดการน้ำที่ชาญฉลาดที่ สามารถจะแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วม ในทางเดียวกันก็คือสามารถที่จะช่วยเรื่องของการแก้ภาวะเรื่องภัยแล้งได้ด้วยเนี่ยโดยใช้งบ
ครับ
สามจุดห้า ล้านเนี่ย
ครับ
ครับ
ถ้ามีประสิทธิภาพเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นโอกาสของประเทศที่หมายก็สามารถจะพัฒนาไปได้
ครับ
ส่วนสุดท้ายเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของภาวะคุกคามภาวะคุกคามเนี่ยเราก็พบว่า วันนี้ที่เรามาพูดกันก็คือภาวะการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศเนี่ยเป็นภาวะคุกคามคือเนื่องจากว่าเราวางแผนเรื่องน้ำเนี่ยโดยที่ไม่ได้คำนึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศตัวนี้เนี่ยจะเป็นภาวะคุกคามที่หนักมาก
ครับ
ครับ
เพราะว่าไอ้ไอ้สิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราวางแผนไปเนี่ยอาจจะกลายเป็นศูนย์เลยก็ได้นะครับ
อืม
ภาวะคุกคามอีกตัวนึงก็คือการบริหารจัดการน้ำเนี่ย โดยใช้ลักษณะของการที่เราบริหารจัดการน้ำแบบ single command เนี่ยมันดีมีประสิทธิภาพแต่ถ้าเกิดถ้าเกิดบริหารจัดการน้ำที่แบบใช้ single command เนี่ยถ้าแบบว่า บริหารไม่ดีเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นข้อเสียก็คือพูดง่ายคือแต่ละหน่วยงานรอคำสั่ง
ครับ
อืม
นะครับแล้วก็หมายความว่าไม่สามารถที่จะ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้งั้น single command ตัวนี้ก็จะเป็นภาวะคุกคามคือ
ครับ
อาจจะมีผลผลลบยกตัวอย่างเช่นปีที่แล้วที่น้ำท่วมภาคตะวันออกก็คือ รอ single command ไม่กล้าปล่อยไม่กล้าเปิดประตูน้ำเพราะ
ครับ ครับ
ครับ
กลัว
ครับ
อืม
ก็กลายเป็นน้ำเอ่อกันแล้วก็เกิดน้ำท่วมตัวนี้ก็จะเป็นผลเสียก็คือลักษณะ
อืม
single command
ครับ
ภาวะคุกคามอันสุดท้ายก็คือภาวะเสี่ยงของวิบัติภายในในอนาคตจะกระทบต่อเรื่องของเศรษฐกิจและสังคม
ครับ
ครับ
ก็คือช่วงห้าสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเราประเทศเรามองเรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมเป็นหลัก
ครับ
ครับ
แต่เราลืมเอามาตั้งรับเรื่องของการเขาเรียกอะไรลดเรื่องของของของพิบัติภัยซึ่งตัวนี้เป็นเป็นภาวะคุกคามที่น่ากลัว
อืม
ครับในช่วงนี้เราก็พูดถึงโอกาสแล้วก็จุดอ่อนแล้วก็จุดภัยคุกคามนะครับที่ท่านศาสตราจารย์ก็นำเสนอไป
ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตพักเบรกสักครู่ครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันช่วงหน้าครับ